ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่ลานรักสระบุรีครับ
ตรงนี้มันอยู่ตรง เขาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห น้ำใสมาก
นี่นี่นี่นู่นนู่นไหนไหน นาย น้ำแรงไหมเนี่ย
หลังจากเล่นน้ำกันสนุกสนานมาทั้งวัน จากนั้น เราก็มาเตรียมมื้อเย็นกันนะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่กว้างใหญ่มากมีหลายโซน มีคนมากางเต็นท์เยอะแยะเลย ลองนับดูก็ เป็นร้อยเต็นท์ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคืนนี้เราก็จะมีกิจกรรมดูหนังกลางแปลง ฟังเพลงและกินหมูกระทะนะครับ
แล้วนู่นอะไรเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา8โมงเช้าแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาของการทำกับข้าวมื้อเช้านะครับ มาดูกันว่าพ่อครัวของเราทำกับข้าวมื้อเช้าเป็นอะไรครับ ทรงน่าทานมากเลยน่าจะเป็น
ทรงยังเบส
หมูย่างนะครับ ข้าวเหนียวคุณภาพดี จากหมื่นศรีตีนคุณภาพนำเข้า จาก อุซเบกิสถาน เนื้อจามจุรีจากเทือกเขาหิมาลัยนะครับ อันนี้มาจากไหนครับ พ่อครัวจากแอฟริกามาจาก แทนซาเนียนะครับ ไข่อะไรครับ อ๋อ มาจากแถว
ลุ่มแม่น้ำไนล์
ลุ่มแม่น้ำไนล์นะ จากตอนเหนือของแอฟริกานะครับ ไข่น่าจะเป็นไข่นกกระจอกเทศพันธุ์ ฮิบวาว่า หมวกครับขายหมวกขายหมวกใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอ้เล่นเกมอย่างตั้งใจเลยเนาะ
หลังจากทานมื้อเช้ากันเสร็จแล้วเราก็มาเล่นน้ำกันต่อเป็นวันที่ 2 นะครับ
มาแล้วครับมันไหลมาเองครับ มันไม่ได้
จะโดนแรงเดี๋ยวบาดเจ็บ เฮ้ย มันไหลได้เหรอ
โอ้สภาวะถึงตัวเหมือนคนไม่มี
ไหลมาเลย
วันที่ 2 ของการตั้งแคมป์ของเราเราจะมีกิจกรรมหลักคือการเล่นน้ำทั้งวันเลยนะครับ นอกจากเล่นน้ำแล้วพวกเราก็จะกิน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 ทั้งวันเหมือนกันนะครับ โดยไม่ได้ทำกิจกรรมอื่นเลยครับผม
จะมาหรือเปล่าเนี่ย
เรือหันแมวมา